สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่องเจ้าชายหลงป่านะวันนี้ผมจะมาลองกินกล้วยดิบให้ดูนะครับ ผม นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ผมกำลังจะกินนะครับ ผม นี่สดๆจากสวนเลยนะครับ กล้วยดิบครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ ว่ามันกินได้จริงหรือเปล่านะครับ จะลองลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับ กล้วยดิบนะครับเดี๋ยวผมขอล้างน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมล้างแล้วนะ ตัดหัวมันก่อน อันนี้ผมมีน้ำจิ้มมาด้วยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้มันจะกินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน นี่ครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ กินกล้วยดิบ มันฝาดมากครับคุณผู้ชม ฝาดมากๆครับ แต่มันก็กินได้นะครับ แต่มันฝาด ถ้ากินเยอะๆครับฝาดมากมันต้องกินน้อยๆ นะครับกินน้อยๆผมกินได้ แต่ถ้ากัดเยอะเหมือนทีแรกไม่ไหวครับฝาดมาก แต่ก็กินได้ครับ ได้ครับแต่ฝาด รสชาติก็จืดๆ เดี๋ยวนี้ผมลองปอกเปลือกดูครับ ถ้าไม่มีเปลือกมันน่าจะฝาดน้อยกว่า เดี๋ยวลองปอกดูครับ เดี๋ยวจะลองกินแบบไม่มีเปลือกนะครับ เปลือกมันฝาดมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอล้างน้ำก่อนนะครับ ความสะอาด นี่ครับนี่ปอกเปลือกแล้วนะ เดี๋ยวลองกับน้ำจิ้มดูครับ แบบนี้อร่อยเลยไม่ฝาดครับ แต่มันจะจืดๆนะ ไม่ค่อยมีรสชาตินะครับกล้วยดิบ ได้อร่อยใช้ได้ครับมันก็จะจืดๆนะครับ กินได้ครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมกินกล้วยดิบ อร่อยครับพูดกินได้ ได้ครับ ก็คงจะลองแค่2ลูกนะครับผม ก็ฝาดปากมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ